วิธีใส่ปลานะครับ
ใส่คือกันเลยครับ ใส่กระทะคือกัน
ใส่กระทะครับ บ่าวปุ้ยครับผม จัดให้อีกแล้วครับ
ปลาบ่ต้องละเอียดปานใดนะครับ ยามสับ เดี๋ยวเวลาไอ้มันสุกแล้ว เดี๋ยวมันไม่ย่ำ
มันจะมุ่นอุ้ยปุ้ยใช่ไหม
ใช่
ครับ บ่าวปุ้ยจัดให้ครับผมมื้อนี้ เมนูแซ่บๆ ครับนี่
โอ้ หอมหอมพี่น้อง ขนาดให้ปรุงนี่นะครับ
กินได้บ่น้อ กูว่าเนาะ
แซ่บพี่น้อง มันจะเนื้อปลานะครับ แข็งๆ เลย
แข็งๆ นะครับ ปลายี่สกนะครับ ลาบปลายี่สกมื้อนี้ ลาบปลายี่สก บ่าวปุ้ยลงมือเองทำเองนะครับผม